สปกมันก็คนหลายก็มันอยู่แล้วเนาะ แสดงผู้ใหญ่บ้านก็บ่ได้เซ็นหยัง
สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องนิตยา ชาแนล บ้าน ส.นะคะ วันนี้นิดมาทำธุระนะคะที่สกลนครนะคะ อยู่กรมปฏิรูปที่ดินจังหวัดสกลนครหรือ สปกนะคะ ค่ะนี้ก็มาดำเนินการเรื่องที่ดินนะคะ สปก สี่ขีดศูนย์หนึ่ง นะคะ ก็มาถึงแล้วนะคะ เดินทางตั้งแต่เช้านะคะ หลังใส่บาตรเสร็จนะคะ ไปดูวัวแล้วก็เดินทางมาเลยนะคะ ก็ พอมาถึงนี้ก็สายหน่อยนะคะค่ะ เพราะว่ามามาช้าหน่อย เพราะว่านี่ดูวัวก่อนค่อยมานะคะ ผู้ใหญ่ก็จะออกเดินทางมาก่อนนะคะ อีกรถคันหนึ่งค่ะ พอมาถึงนี้ก็จะมาจองคิวนะคะค่ะลงจองคิวแล้วก็รอเรียกชื่อนะคะ ก็ดีหน่อยนะคะ วันนี้คิวไม่เยอะนะคะค่ะ ได้คิวที่ ยี่สิบ กว่าเองนะคะ ก็สงสัยจะโชคดีนะคะ วันนี้คิวไม่ยาวนะคะ สปก สี่ขีดศูนย์หนึ่ง นะคะ สปก สี่ขีดศูนย์หนึ่ง ซึ่งเป็นเอกสารแสดงการครอบครองที่ดินนะคะ โดยออกให้จากสำนักงานปฏิรูปที่ดินเพื่อการเกษตรและสหกรณ์นะคะ ก็เราเรียกสั้นๆว่า สปก วันนี้นี่ก็ได้ความรู้ดีๆนะคะที่มา เพราะว่าเรามีการซื้อขายนะคะ แล้วก็แบ่งแยกได้ แล้วก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีนะคะ อย่างที่ทางราชการเขาประกาศประชาสัมพันธ์ไปนะคะ นี่ก็มาทำนะคะ มาสามรอบแล้วนะคะ เพราะว่าคนไม่พร้อมนะคะ มารอบแรกก็มายื่นนะคะ ยื่นเอกสาร มาแรกๆก็มายื่นเอกสาร แล้วก็มามาฟังคำปรึกษาหารือกับเจ้าหน้าที่ว่าทำยังไงนะคะ เพราะว่าเราก็อยากให้มันเสร็จนะคะ ก็เลยมาติดต่อว่าทำอย่างนี้ เตรียมเอกสารแบบนี้แบบนี้นะคะ รอบแรกที่นิดมานะคะ รอบที่สองนิดก็มายื่นนะคะ มายื่น มายื่นแล้วก็เอกสารไม่ครบนะคะ ก็ไม่เป็นไรเจ้าหน้าที่บอกว่ายื่นไว้ก่อนนะคะ ยื่นเอกสารวันนี้เราครบแล้วนะคะ ครบองค์ประกอบนะคะทั้งห้านะคะ วันนี้ก็เลยมายื่นต่อเจ้าหน้าที่สปกนะคะ ก็หวังว่าจะเสร็จลุล่วงไปด้วยดีนะคะ วันนี้ นิดก็เตรียมเอกสารนะคะ ก็จะมีสำเนาทะเบียนบ้านบัตรประชาชนค่ะ ใบซื้อขายแล้วก็ไปที่นะคะ สปกนะคะ ของเจ้าของนะคะ ทั้งผู้ซื้อผู้ขายแล้วก็จะมีเพิ่มก็จะมีของของผู้ซื้อผู้ขายดินข้างเคียง แล้วก็ฝ่ายปกครองนะคะเซ็นรับรอง ซึ่งวันนี้ผู้ใหญ่นะคะ ก็มาเซ็นรับรองให้นะคะ ผู้ใหญ่วานิชนะคะ ก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ ผู้ใหญ่ก็ล่วงหน้ามาก่อนนี้แล้วนิดเพิ่งมาถึงแล้วก็ลงคิวนะคะ ลงคิวแล้วก็เตรียมเอกสารให้ครบนะคะ วันนี้นะคะ ก็คาดว่าน่าจะเสร็จนะคะ วันนี้ก็ ค่ะ นี่ก็เตรียมเอกสารของสี่ท่านนะคะ วันนี้ก็ห้ากับน้องเจนนะคะ ตอนนี้ก็จะเตรียมเอกสารทั้งสี่ท่านนะคะ ของนิดของน้าจอยนะคะ ของคุณลุงนูแล้วก็ของน้องเติบนะคะ วันนี้ก็จะเตรียมให้ครบสี่ชุดนะคะ สี่ชุดนี้จะครบด้วยนะคะ องค์ประกอบสำเนาทะเบียนบ้านบัตรประชาชนใบดินนะคะ ค่ะ ก็ เซ็นรับรองนะคะ ทั้งสี่ชุดนะคะ ค่ะ ถ้าเตรียมตรงนี้เสร็จแล้วนะคะ นี่ก็จะเตรียมตรงนี้ให้เสร็จตามคำแนะนำเจ้าหน้าที่นะคะ แล้วก็จะไปรวบรวมของผู้ใหญ่นะคะ ของผู้ใหญ่กับของน้องเจนนะคะ ค่ะ ก็สี่กับห้าหกจะเป็นหก หกชุดนะคะ จะเป็นหกชุด ซึ่งตอนนี้นี่ก็เตรียมเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้สี่ชุดได้แล้วนะคะ เรียบร้อยเซ็นกำกับเรียบร้อยแล้ว สำเนาถูกต้องนะคะ ก็ จะไปรวบรวมนะคะ ของผู้ใหญ่นะคะ ทีนี้ของผู้ใหญ่กับของน้องเจนนะคะ เสร็จแล้วก็จะเข้าไปพบเจ้าหน้าที่ข้างในตามคิวที่เรา ได้ไว้นะคะ ค่ะ เป็นคิวที่ยี่สิบกว่าๆนะคะ ค่ะ วันนี้ก็คนไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ นี่ก็คิดว่าจะเสร็จนะคะ คงไม่เกินเที่ยงนะคะ อาจจะเสร็จนะคะเนาะ แต่ว่าเผื่อเดินทางกลับก็อาจจะบ่าย โมงหรือบ่ายสองโมงประมาณนี้นะคะ วันนี้ตามที่คาดการณ์นะคะ ค่ะ ก็รวบรวมเสร็จแล้วนะคะ รวบรวมเสร็จก็จะ ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ตรวจดูนะคะ เอกสารค่ะ หนึ่ง สี่ชุดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้คุณลุงเซ็นกำกับนะคะ ขอบคุณคุณลุงมากๆเลยนะคะ ที่ดินข้างเคียงเนาะ ค่ะ คุณลุงมาให้ มาช่วยนะคะ เพราะว่าเราต้องเอาดินใบดินข้างเคียงมาค่ะ มารับรองให้นะคะว่าที่ตรงนี้นะคะ เราเข้าไปทำประโยชน์จริงๆนะคะ ก็ ขอขอบคุณคุณลุงมากๆเลยนะคะ ก็เสร็จนะคะ แล้วก็จะไปรวบรวม ของผู้ใหญ่นะคะ ทีนี้เนาะ ของผู้ใหญ่แล้วก็ของน้องเจน ทั้งหมดจะเป็นหกชุดนะคะ หกชุดค่ะ หกชุดค่ะ เราก็จะเตรียมเอกสารแล้วค่อยเข้าห้องนะคะ พบเจ้าหน้าที่ ประมาณนี้ ค่ะ ก็จะเตรียมของผู้ใหญ่ของน้องเจนด้วยนะคะ ก็หวังว่ารอบนี้คงเสร็จนะคะ เพราะว่านิดมารอบที่สามแล้วนะคะ ค่ะ สำหรับดินแปลงนี้นะคะ ก็มารอบที่สามแล้ว ก็หวังว่ามารอบนี้จะเสร็จสิ้นนะคะ ก็ ขอให้ลุล่วงไปด้วยดีนะคะ ค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ของผู้ใหญ่ จัดชุดนะคะ ของผู้ใหญ่ก็จะแนบไปนะคะ มีสี่ท่านนะคะ ที่จะยื่นบัตรของผู้ใหญ่ก็ต้องเป็นสี่ชุดนะคะ แล้วก็แนบไปนะคะ สี่ชุดนะคะ ห้า ก็จะเป็นห้าเนาะ ก็หกของผู้ใหญ่ แต่ว่าของผู้ใหญ่ สำเนาของผู้ใหญ่ต้องแนบแนบทุกท่านนะคะ แนบทุกคนนะคะอันนี้ก็เรียงเอกสารให้ค่ะก็ของน้องเจน จะเป็นห้าท่านนี่ค่ะที่ยื่นวันนี้ แล้วก็ประกอบกับเอกสารของผู้ใหญ่ก็เลยเป็นหกนะคะ เอกสารก็จะมีหกชุดนะคะ ก็เตรียมนะคะ แล้วก็เสร็จแล้วเราจะไปยื่นเจ้าหน้าที่นะคะ ค่ะ ค่ะ น้องเจนก็เดินทางมาจากภูเก็ตนะคะ ซึ่งมายื่นเรื่องช่วยในวันนี้นะก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ ค่ะ เราก็เตรียมเอกสารกันนะคะ ค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะเข้าไปพบเจ้าหน้าที่ก็เป็นอัน มารอนะคะว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ <laughs> ค่ะนี่ก็จะเข้าไปพบเจ้าหน้าที่นะคะกับ ค่ะ กับน้องเจนนะคะ ค่ะ ประมาณนี้ ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็นี่ก็ขอขอบคุณนะคะ ขอบคุณผู้ใหญ่แล้วก็ขอบคุณทุกท่านทุกคนนะคะ ที่มาร่วมด้วยช่วยกันวันนี้ให้ภารกิจลุล่วงไปด้วยดีนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเดินทางกลับนะคะ ก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ วันนี้เจ้าหน้าที่ก็บอกว่าเรียบร้อยสมบูรณ์ทุกอย่างนะคะ เราก็รอรางวัดอย่างเดียวนะคะ ค่ะ ก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ ค่ะสำหรับสำหรับคลิปนี้นะคะนิดก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมและให้กำลังใจนะคะ สวัสดีค่ะ